สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อนจากช่องไอสัตว์กูขำนะคะ เป็นที่ทราบกันแล้วว่า การประท้วงในไทยได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศหลายสำนัก ทางช่องได้เคยนำเอาบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับเพื่อนผู้ฟังได้ติดตามความคิดมุมมองของนักวิชาการผู้สื่อข่าวรวมไปถึงผู้ที่มีบทบาทและผู้ที่มีชื่อเสียงที่นำเสนอบทวิเคราะห์ของตัวเองผ่านสื่อชั้นนำในประเด็นของประเทศไทย ในคลิปนี้ขอนำเสนอบทความของ Mercy Cua ซึ่งได้เขียนบทความนี้ใน The Diplomat เป็นนิตยสารข่าวออนไลน์ครอบคลุมทั้งข่าวการเมืองสังคมและวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เมอร์ซี่คัวผู้เขียนเป็นรองประธานฝ่ายบริการเชิงกลยุทธ์ของ Pamir Consulting บริษัทข่าวกรองด้านความเสี่ยงระดับโลกในเขตมหานครวอชิงตันดีซี ล่าสุดเธอดำรงตำแหน่งประธานและกรรมการบริหารของ Washington State China Relations Council หรือ ดับเบิลยู เอส ซี อาร์ ซี เธอเขียนคอลัมน์รายสัปดาห์เกี่ยวกับนโยบายเอเชียของสหรัฐอเมริกาที่ The Diplomat เมอร์ซี่คัวผู้เขียนเป็นผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับนโยบายและนักคิดเชิงกลยุทธ์ทั่วโลก เพื่อความเข้าใจข้อมูลเชิงลึกที่หลากหลายเกี่ยวกับกิจการในเอเชีย การสนทนาระหว่างศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธรรมระรูส อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล และเมอร์ซี่คัวได้ทำการสรุปย่อว่าทำไมการประท้วงในปัจจุบันของประเทศไทยจึงมีความแตกต่างจากประเทศอื่นๆที่เคยพบเห็นมาก่อน บทความที่เราหยิบยกมานี้ได้เผยแพร่บนเว็บไซต์ The Diplomat มีพาดหัวว่าประเทศไทยการประท้วงที่เป็นจุดเปลี่ยน อธิบายบริบทของการประท้วงภายในประเทศในประเทศไทยโดยย่อ ผู้ประท้วงในประเทศไทยส่งเสียงผลักดันเรียกร้องถึงการเปลี่ยนแปลงหลักสามข้อ คือการลาออกของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น และการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลทางกฎหมายการเมืองและงบประมาณ การประท้วงอย่างสันติเหล่านี้แตกต่างอย่างมากจากความไม่สงบในอดีตด้วยเหตุผลหลายประการ ประการแรกประชาชนไทยท้าทายบทบาทของสถาบันกษัตริย์ในทางวัฒนธรรมและการเมืองของไทยอย่างเปิดเผย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการปฏิวัติทางวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไป การเซ็นเซอร์ตัวเองและกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ซึ่งเมื่อก่อนเคยทำให้คนไทยไม่สามารถแสดงความกังวลใจได้อย่างเปิดเผยในที่สาธารณะต่อบทบาทของสถาบันกษัตริย์ในการเมืองได้ แต่ตอนนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว ปัจจุบันสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้การถกเถียงและอภิปรายสาธารณะ ประการที่สอง คนไทยวัยมัธยมต้น มัธยมปลาย และวัยมหาลัยเป็นกลุ่มผู้ประท้วงส่วนใหญ่ไม่ใช่คนรุ่นเก่าที่เต็มถนนในการประท้วงด้วยสัญลักษณ์สีเสื้อในช่วงปีคศสองพัน เยาวชนเหล่านี้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงแบบองค์รวมในระบบการศึกษาของประเทศไทย ประการที่สาม โซเชียล media มีบทบาทอย่างเด่นชัดในการเดินขบวนเรียกร้อง เนื่องจากแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตเหล่านี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพไทย หรือหน่วยงานกระจายเสียงของรัฐบาล ซึ่งแตกต่างจากทีวีและวิทยุ ผู้ประท้วงใช้โซเชียล media อย่างช่ำชองเพื่อติดต่อถึงกันและกัน รวมทั้งผู้สนับสนุนทั่วโลก และที่สำคัญทำให้พวกเขาสามารถระดมพลกันได้อย่างรวดเร็ว วิเคราะห์จุดเปลี่ยนของการประท้วงและผลกระทบต่อการปฏิรูปประเทศ เมื่ออานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนพูดเปิดเผยต่อสาธารณะเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ในการชุมนุมเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เขาได้ปลดปล่อยการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันอย่างท่วมท้น เงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับจุดเปลี่ยนนี้คือ การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ล้มเหลวในการดำรงอยู่ในภาพลักษณ์ที่สง่างาม และมาตรฐานทางจริยธรรมของกษัตริย์ภูมิพลพระราชบิดาของพระองค์ ในขณะที่กษัตริย์ภูมิพลส่งเสริมการอดออม การมีคู่สมรสเพียงคนเดียว แต่ผู้เป็นลูกชายแต่งงานมาแล้วถึงสี่ครั้ง และการนำวิถีการมีคู่หลายคนที่สูญหายไปนานแล้วให้กลับมาอีกครั้ง นอกจากนี้การดำเนินชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย ของกษัตริย์องค์ใหม่เช่นการพำนักในต่างประเทศ และการไม่สนใจใยดีอย่างเห็นได้ชัด ต่อความยากลำบากทางการเงินของคนไทย ที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ และผลของโควิด สิบเก้า ที่มีความแตกต่างอย่างมากจากภาพลักษณ์ของศีลธรรมสาธารณะ และความห่วงใยต่อชีวิตพสกนิกรของบิดา ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการกำหนดการเจรจาระหว่างรัฐบาลไทยและผู้ชุมนุม กองทัพ สถาบันกษัตริย์ และเครือข่าย และกลุ่มผู้ชุมนุมที่หลากหลาย ซึ่งประกอบกันเป็นขบวนการเคลื่อนไหวเรียกร้องที่ก้าวหน้า ทั้งหมดคือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหลักสามฝ่ายในความขัดแย้งนี้ ซึ่งจนถึงในขณะนี้ยังไม่ได้มีส่วนร่วมในการเจรจาที่สำคัญ ฝ่ายพระราชวังยังคงเงียบอย่างน่าทึ่ง แม้จะมีการประท้วงที่เรียกร้องการตอบสนองจากกษัตริย์ ตัวอย่างเช่น ผู้ประท้วงได้จัดทำตู้ไปรษณีย์จำลองที่หน้าพระบรมมหาราชวัง ซึ่งพวกเขาส่งจดหมายถึงกษัตริย์ เพื่อเรียกร้องการปฏิรูประบอบกษัตริย์ ตำรวจอ้างว่าเกิดความผิดพลาด ยิงปืนฉีดน้ำแรงดันสูงใส่ผู้ชุมนุมที่ประท้วงอย่างสันติ แต่ในทางตรงกันข้ามกับกลุ่ม Royalist หรือกษัตริย์นิยม ได้กลายมาเป็นคู่ต่อสู้กับกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการปฏิรูประบอบกษัตริย์ กองทัพถือว่าตัวเองเป็นผู้ปกป้องสถาบันกษัตริย์เป็นอันดับแรกและสำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงได้รับความชอบธรรมด้วยการรับรองการรัฐประหารเป็นการตอบแทนหลายต่อหลายครั้ง นอกจากการตั้งคำถามอย่างเปิดเผยถึงความชอบธรรมของสถาบันกษัตริย์ ผู้ประท้วงยังท้าทายกองทัพเช่นเดียวกัน และรวมถึงการตั้งคำถามกรณีการแทรกแซงทางการเมือง กลุ่มแนวร่วมที่รวมกลุ่มกันอย่างหลวมๆซึ่งประกอบกันเป็นผู้ประท้วงที่หลากหลาย สื่อถึงอนาคตของประเทศไทย การประท้วงของพวกเขาเป็นไปอย่างสงบและรวมกันเป็นข้อเรียกร้องที่ครอบคลุมความต้องการของพวกเขาคือการปฏิรูป ไม่ใช่การล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ด้วยเหตุนี้ต้นทุนในการกระทำความรุนแรงต่อพวกเขาจึงสูง และอาจนำไปสู่การไร้ความชอบธรรมของสถาบันกษัตริย์และทหาร การวาดสามฉากทัศน์อันได้แก่ ดี แย่ และจบไม่สวย ของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ในการเจรจา ในการทดลองทางความคิด เราสามารถจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เป็นไปได้สามแบบ ประการที่หนึ่ง กษัตริย์วชิราลงกรณ์ยอมอยู่ข้างกลุ่มผู้ประท้วง และตกลงที่จะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ที่ผ่านมาพระองค์ได้ทำเช่นนั้นแล้ว ด้วยการประกาศว่า We love them all the same หรือเรารักพวกเขาเหมือนกัน ทางนี้จะลดความมั่งคั่งและอำนาจทางการเมืองของพระองค์ แต่อาจเพิ่มต้นทุนทางวัฒนธรรมของสถาบันกษัตริย์ในฐานะสถาบัน ขั้นตอนต่อไปจะนำไปสู่การแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างทหารกับสถาบันกษัตริย์ เพื่อให้สถาบันประชาธิปไตยเข้มแข็งขึ้น ฉากทัศน์อีกประการหนึ่งคือ กองทัพทำรัฐประหารต่อพลเอกประยุทธ์ อดีตผู้บัญชาการทหารบกที่ก่อรัฐประหารครั้งล่าสุด Factionalism หรือการแตกกลุ่มก้อนภายในกองทัพอาจมีเสถียรภาพอยู่เบื้องหลังกษัตริย์ ซึ่งทางนี้หมายถึงการปราบปรามที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าการรัฐประหารจะตอบสนองข้อเรียกร้องอย่างหนึ่งของผู้ประท้วงให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง แต่ก็ไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องของพวกเขาที่ต้องการ ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมมากขึ้น หรือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ อันจะนำไปสู่หุบเหวที่กว้างขึ้นระหว่างผู้ประท้วงที่เป็นคนรุ่นใหม่ กับผู้ที่มีอำนาจที่มีมาช้านาน คือทหารและสถาบันกษัตริย์ หากการรัฐประหารนำไปสู่การปราบปรามอย่างรุนแรง มีความเป็นไปได้ที่ความพยายามของสถาบันและกองทัพจะส่งผลสะท้อนตีกลับไป และเพิ่มการสนับสนุนให้กับผู้ประท้วงซึ่งเป็นลูกหลานของชนชั้นกลางในไทย สถานการณ์ที่สามอาจเห็นการประท้วงและการจับกุมผู้นำการประท้วงคนสำคัญอย่างต่อเนื่อง จนกว่าการเคลื่อนไหวจะหมดโมเมนตัม หรือหมายถึงการประท้วงอ่อนแรงลง อย่างไรก็ตามพวกเขาได้เปลี่ยนวัฒนธรรมสาธารณะอย่างถาวรเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ซึ่งจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้จะเป็นเพียงการชะลอความขัดแย้งในอนาคตระหว่างผู้ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงในสถาบันทางการเมืองของไทยและการทหาร ประเมินผลกระทบของการประท้วงของไทยต่อการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนในภูมิภาค รัฐบาลสหรัฐแทบไม่มีบทบาทในเหตุการณ์เหล่านี้ แม้จะมีทฤษฎีคบคิดที่อ้างว่า ซี ไอ เอ สนับสนุนผู้ประท้วง ซึ่งเป็นข้ออ้างที่น่าขัน สหรัฐอเมริกาเคยให้การสนับสนุนค้ำจุนสถาบันกษัตริย์ไทยให้เข้มแข็ง เพื่อดำรงสถานะปราการต่อต้านอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในยุคสงครามเย็น ในอดีตตามประวัติศาสตร์ สหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญอันดับแรกต่อระบอบเสรีนิยม และมีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ แม้ว่าจะเป็นระบอบกษัตริย์ที่ได้รับการสนับสนุนทางทหารมากกว่ารัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง จนอาจเป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพในประเทศไทย นั่นก็คือบทความทั้งหมดจาก Mercy Corps ผู้เขียนต่อกรณีการประท้วงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แน่นอนว่าวันนี้ไม่มีใครทราบว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป หรือจบอย่างไร แม้แต่พวกเราคนไทยที่เป็นผู้เล่นโดยตรงเอง นอกจากนี้ยังมีบทสัมภาษณ์ของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียรเตชะพีระ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แนะให้เปิดพื้นที่สนทนาที่มั่นคงปลอดภัยระหว่างกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่เรียกตัวเองว่าราษฎรกับผู้มีอำนาจ หลังผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนไปส่งจดหมายผ่านสำนักพระราชวังเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ อาจารย์เกษียรเตชะพีระกล่าวกับ บี บี ซี ไทยว่า นับจากปฏิวัติสยาม สองสี่เจ็ดห้า ไม่เคยมีการสื่อสารทางการเมืองโดยตรงระหว่างประชาชนที่เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆกับองค์ประมุขของประเทศเลยแต่ไม่ได้หมายรวมถึงการยื่นพวกเขาไม่มีทางเลือก รัฐบาลไม่เพียงแต่ไม่เป็นผู้แทนเสียงแต่ยังขัดฝืนเสียงพวกเขา เมื่อประชาชนมีข้อเรียกร้องทางการเมืองซึ่งเกี่ยวพันกับการปฏิรูปสถาบัน รัฐบาลก็บอกว่าไม่ควรพูดห้ามพูด ประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยจึงต้องคุยโดยตรงกับองค์พระประมุขแต่เนื่องจากเราไม่คุ้นเคยอาจจะต้องเผื่อใจว่าอาจจะประดักประเดิดแปลกแปลงแต่ตอนนี้เมื่อมาถึงทางตันแล้วเราเริ่มหัดคุยโดยตรงไหม แน่นอนว่าอาจจะมีอะไรน่าฟังหรือไม่น่าฟังแต่ก็ขอให้เข้าใจว่าทั้งหมดเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์อันจำเป็น เมื่อมองผ่านแว่นของนักวิชาการที่นิยามตัวเองว่าเป็นนักการเมืองวัฒนธรรม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียรเห็นสังคมไทยกำลังเผชิญกับช่วงความเปลี่ยนแปลงโครงสร้างความรู้สึกทางการเมืองวัฒนธรรม จากการที่ความคิดหลักและอำนาจนำไม่อาจตอบสนองความต้องการของผู้คนได้ เมื่อคนตั้งคำถามบางอย่างขึ้นมาแล้วถูกกล่าวหาว่าชังชาติหรือไม่จงรักภักดีทั้งที่คำถามเหล่านั้นไม่เคยหายไปไหน ที่สุด จึงผลักให้พวกเขาไปสู่จุดที่ยังไม่สามารถออกมาได้อย่างเป็นระบบ ไม่มีหลักวิชาการรองรับ ได้แต่เปล่งความรู้สึกออกมา มันอาจมีลักษณะดิบไม่ประณีต ไม่เหมาะสมเข้ากับธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเดิมแต่มันก็ดังออกมาจากใจรู้สึกอย่างไรก็พูดอย่างนั้นเป็นเสียงที่กำลังบอกว่าเขารู้สึกอะไร อย่าเพิ่งไปติดว่ามันหยาบแต่มันเป็นเสียงที่ควรจะเงี่ยหูฟัง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียรยังวิเคราะห์ด้วยว่า วิธีการจัดการของรัฐไทยได้ผลักคนเห็นต่างลงสู่ท้องถนน เช่น กรณียุบพรรคการเมืองที่นำเสนอแนวคิดแปลกใหม่ และกล้าตั้งคำถามเกี่ยวกับสถาบันให้หลุดออกจากรัฐสภา หรือกรณีผลักแฟลชม็อบ เยาวชนออกจากรั้วโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ทำให้บทสนทนาไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสถาบันรองรับ ไม่มีกฎเกณฑ์กำกับ และไม่มีความปลอดภัย หากตั้งสติว่านี่คือเรื่องที่เจ้าของอำนาจอธิปไตยริเริ่มบทสนทนาโดยตรงกับรัฐ กับองค์พระประมุข สิ่งที่ควรทำคือหาพื้นที่ให้เขา และทำให้เป็นการสนทนาปกติ เป็นสถาบันราษฎร สนทนากับผู้มีอำนาจ ให้เขารู้สึกปลอดภัย อุ่นใจ มั่นใจ พูดได้อย่างไม่มีความรู้สึกผิด ไม่กลายเป็นอาชญากร นี่เป็นจังหวะดีมากที่เราจะหาพื้นที่ หาลู่ทางเชิงสถาบันเพื่อรองรับการแก้ปัญหา ในทัศนะของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียร พื้นที่ปลอดภัยในการเปิดบทสนทนาของทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องเป็นกลางก็ได้ แต่ใจกว้างพอที่จะรับฟัง ซึ่งเขาเชื่อว่าจะช่วยลดเหตุเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนลงได้ ตำรวจไม่ต้องเที่ยวตั้งแถวปิดล้อม หรือเอาน้ำไล่ฉีดผู้ชุมนุมอีก ส่วนฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไม่ต้องทนฟังถ้อยคำที่ไม่ชอบ ไม่สุภาพ ไม่อยู่ในธรรมเนียม ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เพราะต่อให้บอกให้ผู้ชุมนุมช่วยพูดจาให้สุภาพหน่อย หรือบอกให้อีกฝ่ายให้อดทนมากกว่านี้ สุดท้ายปัญหาก็ไม่ถูกแก้ไข ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียรเห็นว่าการปิดปากด้วยกฎหมายเป็นการจัดการที่ผิดพลาด และจะทำให้กระบวนการกฎหมายพัง เนื่องจากข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพออกมาเพื่อกำกับการกระทำของบุคคล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ใช่ปรากฏการณ์ระดับบุคคล แต่เป็นปรากฏการณ์มวลชน ที่ออกไปชุมนุมบนถนนแล้วตะโกนบางอย่างที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินได้ฟัง เขาจึงตั้งคำถามว่า หากใช้กฎหมายแก้ปัญหา รัฐจะไล่ฟ้องทุกคนจริงหรือ และจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่า ใครทำผิด ใครตะโกน ในเมื่อมีคนอยู่ตรงนั้นหลักพันหลักหมื่นคน ข้อเสนอของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษียรคือ ให้ปรับมุมมองต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นอกเหนือเพ่งพินิจหาทางเอาผิดทางกฎหมายอาญา แต่ให้พิจารณาว่านี่คือการเรียกร้องสื่อสารทางการเมืองโดยตรง และจำเป็นต้องแก้ด้วยวิธีการทางการเมือง ขอขอบคุณบทความข่าวจาก บี บี ซี ไทย และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ม่อน หากต้องการเรียกดูคลิปเก่าย้อนหลังทั้งหมด สามารถกดดูได้จาก แฮชแท็ก มี่ม่อน หรือจากหมวด PlayList หรือจากลิงก์รวมที่วางเอาไว้ให้ใต้คลิป หากท่านรับชมจากประเทศไทยหรือเวียดนามอาจพบปัญหาไม่สามารถรับชมคลิปได้ ขอให้ท่านเปลี่ยน location ด้านล่างของ YouTube เป็นประเทศอื่น หรือโหลดแอปพลิเคชัน วี พี เอ็น จาก Play Store มาใช้งานเพื่ออำพรางที่อยู่ จะสามารถแก้ปัญหาในการเข้าถึงคลิปของช่องไอสัตว์กูขำได้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ